สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดผลสำรวจชี้คนไทยอยากมีบ้านแต่รายได้ไม่พอซื้อไม่ไหวการมีบ้านเป็นของตัวเองเป็นความฝันของคนส่วนใหญ่แต่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถเป็นเจ้าของได้ยิ่งในยุคปัจจุบันที่เศรษฐกิจมีความผันผวนตลอดเวลาล่าสุดศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์ได้เปิดเผยบทวิเคราะห์กำลังซื้อที่อยู่อาศัยในกลุ่มรายได้ปานกลางลงมาในเดือนมีนาคม 2566 จากกลุ่มตัวอย่างทั่วประเทศ 1,479 คนพบว่าค่านิยมในการเป็นเจ้าของที่อยู่อาศัยยังมีความต้องการซื้อที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองแต่งบประมาณที่ไม่เพียงพอเป็นข้อจำกัดให้ต้องเช่าแทนการซื้อโดยเฉพาะกลุ่มที่มีรายได้ระดับปานกลางลงมาพบกลุ่มรายได้ต่ำกว่า 50,000 บาทต่อเดือนมีกำลังไม่พอซื้อบ้านต้องเช่าอยู่เมื่อย้อนไปดูข้อมูลจากแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาที่อยู่อาศัยระยะ 20 ปีตั้งแต่ปี 2560 ถึงปี 2579 พบว่าจากจำนวนครัวเรือนในประเทศไทย 21.32 ล้านครัวเรือนมีมากถึง 5.8 ล้านครัวเรือนที่ไม่มีบ้านเป็นของตนเองในจำนวนนี้เป็นครัวเรือนรายได้สูง 0.867 ล้านครัวเรือนรายได้ปานกลาง 1.4112 ล้านครัวเรือนและรายได้น้อยมากเกือบ 3.6 ล้านครัวเรือนจากนั้นเป็นครัวเรือนไร้ที่พึ่ง 0.06612 ล้านครัวเรือนค่าใช้จ่ายครัวเรือนพุ่งเกิน 79% ของรายได้ต้นตอไม่มีเงินออมซื้อบ้านไม่ไหวสำนักงานเศรษฐกิจแห่งชาติระบุว่าในปี 2564 ครัวเรือนไทยมีรายได้ต่ำกว่า 50,000 บาทต่อเดือนคิดเป็นสัดส่วนใหญ่ 89% ของจำนวนครัวเรือนไทยโดยรวมขณะที่สัดส่วนค่าใช้จ่ายต่อรายได้โดยเฉลี่ยอยู่ที่ 79% จนไปกดดันการออมอยู่ในระดับต่ำโดยเฉพาะกลุ่มรายได้ปานกลางและกลุ่มเปราะบางทางการเงินทั้งนี้หากพิจารณาผู้เช่าที่อยู่อาศัยแทนการซื้อจะพบว่าส่วนใหญ่ 73% มีรายได้ต่ำกว่า 50,000 บาทต่อเดือนหรือเป็นกลุ่มที่มีรายได้ระดับปานกลางลงมา 72% ของผู้เช่าที่อยู่อาศัยแทนการซื้อมองหาที่พักที่มีค่าเช่าไม่เกิน 10,000 บาทต่อเดือนรองลงมา 21% มองหาที่พักค่าเช่า 11,000 ถึง 20,000 บาทต่อเดือนซึ่งเป็นระดับค่าเช่าที่สามารถผ่อนบ้านราคาปานกลางลงมาได้แต่ส่วนใหญ่ยังไม่พร้อมโดยเฉพาะเงินออมไม่พอสำหรับดาวบ้านความมั่นใจทางรายได้ในอนาคตและสภาพคล่องที่จะสามารถผ่อนได้ในระยะยาวขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ